พี่ติ่งไปไหนนะ นัดไว้ตรงนี้นะ พี่รู้จักพี่ติ่งแอบจะถามหาร้านพี่หน่อยงาดำซะหน่อย ไปไหนของแกนัดสามแยกน่าจะใช่แถวนี้แหละ ของฝากจากอำเภอบ้านไร่ คุณไหมน่าจะเป็นร้านนี่แหละ พี่ครับ
ครับ
ใช่ร้านพี่หน่อยกะหรี่ปั๊บงาดำป่ะครับ
ใช่ครับ
พี่ครับ คนอะไรไม่เห็นหน้ามองเลยพี่ครับ
ใช่ครับ
ร้านพี่หน่อยใช่ไหมครับเนี่ย
ใช่ครับ
เอ๊ะเดี๋ยวคุณ
ใช่ครับ
เหมือนเคยที่ไหน นี่เปิดหน้าสิครับผม เปิดหน้าหน่อยครับคุณหน้านะเนี่ยเหมือนคนรู้จักเอ๊ะ อ้าวโอ้โหสวัสดีครับ
สวัสดี
พี่ติง
มาช้าอีกแล้ว
ให้ผมหาตั้งนาน
ไม่ใช่พี่มาก่อน
ก็ผมไปลงสามแยกนู่นเลยดิ
ก็แสดงว่าหลงทางกัน
หลงนิดนึง
อ๋อหลงนิดนึงไม่เป็นไรเอางี้เข้ารายการเลยดีกว่า
มาแล้ว
เราไปถึงร้าน พี่หน่อย
นี่ไงร้านพี่หน่อยนี่
เยอะแยะเลยอ่ะเดี๋ยวทักทายกับท่านผู้ชมก่อนครับ
ครับผม
สวัสดีครั
สวัสดีครับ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 
บ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่
ครับ
ชมรายการอยู่ในการนี้มาพบกับรายการ
โอทอปช๊อปชิม
กับผมช่างติ่งวิดีโอครับ
ผมได้หนึ่งดอกกระโดนครับ
อายตัวเองเหลือเกินเนี่ย
อายทำไม
มันดูยังไงก็ไม่รู้
นี่ทำถึงขนาดนี้แล้วไม่ต้องอายใครเขาแล้ว
เอางี้รายการดีๆเราจะไปทั่วประเทศ
จ้ะ
ไม่ว่าอำเภอไหนมีของดีของกินอร่อย
ครับ
ของใช้ที่ดี
โอ้โห
เราจะพานำเสนอให้ท่าน
ไปทุกที่
ทุกที่เลยทั่วประเทศไทย
ครับผม
วันนี้นะครับ
เป็นไง
แน่ๆเลยอยากนำเสนอตัวนี้
อะไรครับ
กะหรี่ปั๊บ
กะหรี่ ชอบมากเลยเท่าไหร่
ที่นี่
เท่าไหร่
ที่นี่เขาเรียกกะหรี่ปั๊บ
เท่าไหร่
เท่าไหร่อ่ะ
แพงไหม
ไม่แพง
ค้างคืนชั่วคราว ยิ้วได้ กะหรี่ไง
ยังไงเนี่ย
กะหรี่ไง
ไม่ใช่
ทำไม
คุณเข้าใจผิดแล้ว
ยังไงครับ
อย่างนั้นไปที่บ้านเรา ที่นี่ไม่มี
ที่นู่นที่นี่ไม่มีกะหรี่
ที่นี่เขาเรียก
อ้าวไม่มีกะหรี่กูกลับดีกว่า
ไม่อย่าเพิ่งกลับ
ยังไง
ที่นี่เขาเรียกกะหรี่ปั๊บปั๊บปั๊บ
อ๋อ
แต่บ้านเราเรียกกะหรี่อาภัพ
ทำไมอ่ะ
ก็มันนอนแบอยู่ที่นี่
ตอนแบอยู่ที่นี่ โอ้โห
เอางี้
ครับผม
เดี๋ยวไปเจอกับพี่หน่อย
เจ้าของร้าน
เจ้าของร้านเลย
อยากเจอ
สูตรอร่อยที่นำเสนอ
เดี๋ยวทอดโชว์เลยใช่ไหม
เอาแน่นอน
ทำโชว์สดๆเลย
สดๆเลย
โอ้
เอางี้ท่านผู้ชมครับ
ครับ
วันนี้เราต้องขอบคุณสำหรับผู้สนับสนุนรายการของเราก่อนเลย
ได้เลยบริษัทเน็ตไทยแลนด์ครับผม
ครับผมและก็รวมถึงสมศักดิ์โภชนา
ยิ่งกว่านั้นให้เรื่องราวของสุขภาพครับบ้านสมุนไพรชัยมงคล
เดี๋ยวพักกันสักครู่หนึ่งไปพบกับเจ้าของร้านกันเลยครับ
เดี๋ยวไปครับผม
สมศักดิ์โภชนา รับจัดโต๊ะจีนระดับมาตรฐานคุณภาพเป็นเลิศ รสชาติถูกใจบริการด้วยใจ ขวัญใจผู้ใช้บริการ อย่าลืมมีเมนูหลากหลายให้ท่านเลือกหา ต้องสมศักดิ์โภชนา 10 โต๊ะแถม 1 โต๊ะ100 โต๊ะแถมวงดนตรีและอื่นๆอีกมากมาย ติดต่อได้ที่คุณสมศักดิ์พรหมศรีบ้านเลขที่ 7/1 หมู่ 4 ตำบลบางสาย อำเภอบางสาย จังหวัดพระนครศรีอยุธยา โทร 089 903 3959 089 136 0545 หรือ www สมศักดิ์ฟู้ด .com
ไทยแล้วมาอยู่เมืองไทยแล้วก็ตั้งนานหลายปีติดอกชอบใจสาวสาวเมืองไทยเนี่ยก็ดูสวยดี
ครับคุณผู้ชมครับ โอ้โห พี่ติ้ง
อะไร
เปลี่ยนไวจังนะพี่อะ
เอ้าพี่เขาบอกว่า คนอยุธยาคนสุพรรณ
บอกว่า อ่ะ
ชักปืนช้าแก้ผ้าไว
อ่ะ ว้ายโอ้โหเปลี่ยนชุดเร็วเหลือเกิน
เอาไวธรรมดาพี่เราต้องทัน
ครับ
รายการเพราะว่าเดี๋ยวช้าเวลามันไม่พอ
ใช่ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ต้องไวหน่อยนะครับท่านผู้ชมครับเราบอกได้เลยว่ารายการของเราเนี่ยนำเสนอสิ่งดีๆ
ครับผม
เรื่องของกินของใช้ทั่วทุกที่
จ้า อ่ะ
วันนี้เราอยู่กับเจ้าของร้านแล้วนี่ร้านนี้จะเป็นร้านอะไรเดี๋ยวมาทักทายแล้วรู้จักกับเจ้าของร้านก่อน
นี่เลยครับผม
คนนี้เลยครับสวัสดีคร
สวัสัดีครับผมนะฮะพี่
บ ขอชื่อก่อนครับ
ชื่อหน่อยค่ะพี่หน่อยค่ะ
พี่หน่อยนวรัตน์
ไม่ใช่
นักร้องไม่ใช่นะ
ทิพวรรณอภิวันค่ะ
อ๋อ
ทิพวรรณอภิวรรณเป็นเจ้าของร้านนี้
ครับผม
ค่ะเป็นของกลุ่มแม่บ้านค่ะ
ครับ
เอ้ดูแล้วเหมือนพี่หน่อยแกจะกลัวเราหรือเปล่านะถอยไปเลยพี่หน่อยขยับนิดนึง
โอ้ ไม่ใช่ ได้ไม่เอาเลยหน้าหน่อยครับหน้าออกกล้องหน่อยครับผม
อยากให้พี่หน่อยพูดถึง ของที่อยู่ด้านบน
ค่ะ
ร้านนี้
ก็
ทำมานานยัง
มีอะไรบ้าง
ทำมาปีนี้ปีที่6แล้วค่ะ
พี่โดดแล้วอันนี้เขาเรียกอะไรนะ
ครับ
กะหรี่ปั๊บงาดำค่ะ
กะหรี่ปั๊บงาดำโอ้
โอ้
มีหลายไส้
มันมีหลายไส้เลยอย่างเช่น
ค่ะ
นู่น
นู้นไส้ถั่วเหลือง
ตัวเหลือง
ไส้เผือก
ไส้เผือก
ไก่แล้วก็ถั่วดำค่ะ
มาไก่ ตัวดำ
ไส้ติ่ง
ไม่ดีไส้ติ่งอยู่ในท้องนี่ไส้ติ่งนี่ไม่ใช่นะ
ไม่มีเหรออ๋อไม่เกี่ยวฮะอ๋อครับผม ฮะ
แล้วก็มีอันนี้อะไร
เนี่ย
อันนี้เป็นข้าวเม่าอบควนเทียนค่ะ
อุ้ยเดี๋ยวเขาบอกอร่อย
อันนี้ละสำคัญเลยคนสมัยโบราณคนแก่นี่ชอบมาก
ใช่ไหม ใช่ใช่ผมก็ชอบ
ข้างในเป็นกล้วยไข่
ครับ
ข้างในเป็นกล้วยไข่อ๋อนี่อย่างกล่องนี้กล่องหนึ่งประมาณเท่าไหร่ครับ
20 บาท
นี่ฮะ
อ๋อกล่อง20 บาท
ใช่ค่ะ
นี่ครับ
กะหรี่ปั๊บก็20
เป็นชิ้นเลยนะเดี๋ยวผมขออนุญาตวางนิดนึงฮะนั่นนะฮะ
อ๋อ อ่ะขออนุญาตดูนิดหนึ่งครับ เอาวาง
วางนิดนึงนี่ฮะ
เป๊ะ
อันนี้มีขี้เม่าด้วยนะครับผม
ไม่ใช่
เขาเรียกอะไรครับผม
เขาเรียกแป้งกรอบเวลาเขาทอดมันจะเป็นชิ้นงี้
อ๋อ นี่ฮะ โอ้โหคุณผู้ชมครับเป็นชิ้นแล้วก็บีบออกมาอย่างงี้ฮะโอ้โห
ลอง ข้างในจะเป็นกล้วย
ข้างในมีกล้วยด้วย
ลองนี้อร่อยไหม
เดี๋ยวลองดูนะครับผมเดี๋ยวขออนุญาตลองนะครับผม
ลองครับ
ฮะ
เป็นไง
นุ่มมากครับผมหวานด้วย
ต่างจากที่อื่นไหม
อุ้ยเรียกว่ารสชาติเขาจะ กลมกล่อมนะ
ครับ
ไม่หวานมากจนเกินไปนะฮะ
ก็คืออย่างนี้นะคุณทั้งหนึ่งก็เบิร์น พี่คุยกับพี่หน่อยกันแล้ว
ครับ
กล่องที่วางตรงเนี้ยคือเขาจะส่งนอก
ครับผม
กล่องนี้มันกล่องประมาณ
เท่าไหร่ฮะ
2,500 บาท
2,500 บาทครับผมฮะเก็บไว้ที่เดิมครับผม
กินแล้วคืนไม่ได้แล้วครับ
มา ขายฮะ
คืนไม่ได้แล้ว
คือไม่ได้เลยเหรอเดี๋ยวเราจำนำกล้องไว้ก่อนเลยแล้วกันนะครับผม
2,500 ได้
ได้ฮะ
โอเคอ่ะ
โอเค
อันนี้ก็คือเป็นเรื่องของง่ายๆหนึ่งอย่าง
ครับ
แต่ที่เราอยากแนะนำคือเรื่องของกะหรี่ปั๊บต่างจากกะหรี่ปั๊บที่สระบุรี
อ๋อ ครับผม
ค่ะใช่
แบบไหนครับต่างกันไหม
ก็แป้งจะบางนะคะแล้วก็จะใส่งาดำด้วยเพิ่มคุณค่า
อืม
อ๋อ
ในอาหารเพิ่มแคลเซียมอะค่ะ
อ๋อ ตัวแคลเซียมอะไรก็คือเพิ่มไปด้วย
ค่ะใช่ค่ะ
คิดนานไหมกว่าจะมาเป็นตรงนี้ ร้าน
ก็เริ่มแรกก็ไม่ได้ใส่งาดำหนูก็คิดมา สักพักอะค่ะ
ทำมากี่ปีประมาณตอนนี้ทำมา
ตอนนี้เข้าปีที่6แล้ว
อ๋อปีที่6แล้วเหรอโอ้หลายปีแล้ว6 ปีแล้ว
นานมาก
ค่ะ
กว่าจะได้สูตรนี้เหนื่อย
ก็ทดลองมาเรื่อยค่ะแต่ก่อนก็ใส่แบบ เม็ดทานตะวันเม็ดฟักทองแล้วก็เม็ดมะม่วงหิมพานต์แต่ว่า
อ่า
หนูลองทำแล้วเวลาทอดแล้วมันจะหลุดออกเพราะมันเป็นชิ้นใหญ่
อืมครับ
อ๋อ
ก็ลองมาใส่งาขาวแต่งา
ครับ
อืม
ขาวมันมองคือมันคือแป้ง
อืมหืม
ก็ลองมาใส่งาดำนะคะ
ก็แล้วมันก็เลยมาเป็นได้ตัวนี้มาแล้วมันออกนุ่ม
ก็ถึงได้ตัวนี้มา แป้งจะบาง
ป้างจะบาง
ใช่
คือต่างจากที่สระบุรี
ใช่ค่ะ
นะครับแต่ส่วนไส้ส่วนอะไรนี่เหมือนกันคล้ายกันการทำวิธีการ
ก็
เหมือนกัน
เอาวิธีทำคล้ายกันค่ะแต่ว่าก็สูตรเราก็คนละอย่าง
แต่ก่อนดั้งเดิมอ่ะพี่หน่อยทำอะไรมาก่อน
อืม ครับ
ก็ทำเป็นงานฝีมือค่ะ ทำเป็นตะกร้าเชือกมัดฟางเส้นพลาสติกอะไรเงี้ยค่ะ
อืม อ๋อแล้วก็เลยก็มาทำตรงนี้ด้วย
ก็ใช่มัน
และอย่างตะกร้าเรายังทำเหมือนเดิมอยู่ไหม
ตอนนี้ไม่ได้ทำอะค่ะเพราะว่าเวลาเราออกกลุ่มเนี้ย
อืม
มันขายช้ามันออกช้าตอนนี้สมาชิกเขาคือไม่มีรายได้เข้ามาก็เลยหันมาทำเป็นของกินเลย
อ๋อ อ่ะอย่างของกินที่เราเห็นนะครับท่านผู้ชมที่เราเห็นอยู่เนี่ยเราอยากรู้ว่าพี่หน่อยได้ตั้งเป็นกลุ่มอาชีพหรือเปล่า
ค่ะตั้งเป็นกลุ่มแม่บ้านค่ะ
เพราะในกลุ่มมีประมาณกี่คนครับ
แต่ก่อนเริ่มแรกเลยมี20แต่ตอนนี้เหลือ10คนเพราะว่าต่างคนต่างไปทำอาชีพส่วนตัวกันหมด
อ๋อแต่ก็เหลือน้อยลงแต่
ค่ะเหลือ 10คนตอนนี้
อ๋อเหลือ 10 คนแต่10 คนก็ยังทำในกลุ่มนี้เหมือนเดิมอยู่เหมือนกันใช่ไหม
ใช่ ทำอยู่ค่ะ แต่ว่าเลิกจากงานฝีมือคือมาเป็นอาหารแทน
อ๋อ
มาเป็นแบบนี้แทน
อ๋อเป็นแบบนี้แทน
ใช่
ครับ
ในกลุ่มเราเคยคิดว่าหมายว่าจะมีสมมติเราอยากทำเป็นกล่องอย่างนี้หนึ่งกล่องนะครับมีชื่อชัดเจนนะครับแบบ
อ่า ชัดเจนครับพี่หน่อย
พี่หน่อยชัดเจน แล้ว ได้ทำส่งต่างจังหวัด
เออไปไกลๆไหม
ต่างพื้นที่บ้างไหมไกลๆ
ตอนนี้ส่งอยู่ที่ในตัวจังหวัดค่ะแต่ว่ามีคนสอบถามมาเยอะมากแต่ว่าเราคือมีปัญหาการส่ง
อืม
เพราะว่าอย่างเราฝากรถไปเงี้ยมันจะหลายต่อไม่เรากลัวมัน
อ๋อ
คุณภาพสินค้าเรามันไม่ได้
อืมโอ้โหพี่หน่อยแกห่วงเรื่องของคุณภาพจริงๆเลยนี่
โอ้ไม่ธรรมดานะนี่ไงถูกต้องครับห่วงผู้บริโภค
สุดยอดอย่างนี้ไม่ธรรมดา
ใช่
พูดง่ายๆว่าอันนี้คือเราไม่มีการใส่สารกันบูด
ใช่ไม่ได้ใส่อะไรเลย
ครับ อืม
อร่อยแน่นอนไม่ต้องกลัวเรื่องของสารเคมีที่อยู่ในอาหารเลยใช่
แน่นอน ใช่
ครับผม
ไหมครับอ่ะอันนี้ก็คือฝากไว้ด้วยกับอาหารอร่อยของเจ๊หน่อย
อ่า
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของตัวนี้คือข้าวเม่าทอด
ครับ
อร่อยๆข้าวเม่าโบราณ
โอ้โหสุดยอดมาก
นะครับ แล้วก็มีขนมกะหรี่ปั๊บ
กะหรี่ปั๊บงาดำ
ที่อร่อยๆต่างจากของสระบุรีด้วย
ครับผม
มันต่างกันแต่หมายว่ารสชาติมัน
คนละรสชาติ
คือมันอร่อยคนละแบบอ่ะที่นี่ก็อร่อยอย่างหนึ่ง
คนละแบบคนละอย่าง ไม่เหมือนกัน
ใช่
เอกลักษณ์ของใครของมัน
ถูกต้องเลยนะครับอ่ะอันนี้ฝากไว้ด้วยนะครับเดี๋ยวช่วงหน้าเราจะได้ไปนั่งคุยกับ
นะครับผม ได้
เจ๊หน่อยอีกครั้งหนึ่งนะครับเดี๋ยวช่วงนี้ต้องขอบคุณสำหรับผู้สนับสนุนรายการไม่ว่าจะเป็นเรื่อง
ครับ ตัดเน็ตไทยแลนด์ครับผม
ครับผมแล้วก็ขอบคุณสมศักดิ์โภชนาบางซ้ายด้วย
นะครับขอบคุณบริษัทบ้านสมุนไพรชัยมงคลครับคอร์ฟิวฝึก
ครับ
100%
พักกันสักครู่เดี๋ยวไปชม
ชมชม
เอ้ย
ชมช็อป
ชมช็อป
ช็อปชม
ชับชิมชิมกันช่วงต่อไปครับ
สักครู่ครับผม
ครับ
แอบเจอกันเพียงครั้งคราวรักเราทำไมฉันดูซ่อนเร้น รักที่ไม่ให้ใครเห็นไม่รู้เป็นเวรเป็นกรรมหรือเปล่าโทษใจที่มันง่ายเองช่วยเธอแก้เซ็งเป็นคู่นอนยามเหงา ทั้งรู้ว่าต้องปวดร้าวปากว่าไม่เอาทำไมใจคอยโหยหา พอได้สุขสมอารมณ์แล้วก็ไปพอได้อะไรอะไรแล้วก็ลา ทุกอย่างที่ฉันให้มันไร้ค่าแค่ปรารถนามาหาเพียงชั่วคราว พอได้สุขสมอารมณ์แล้วก็เลยแค่คนเคยทับเปรยขึ้นเบาๆไม่ได้จริงจังชั่วครั้งชั่วคราวเป็นเครื่องบรรเทาความเหงาเมื่อเธอเหงาใจ ก็เธอไม่เคยรักกันสัมพันธ์กันแค่เพียงร่างกายเพราะรักจึงอยากตัดใจจึงต้องยอมไง ยอมมีน้ำตา พอได้สุขสมอารมณ์แล้วก็ไปพอได้อะไรอะไรแล้วก็ลา ทุกอย่างที่ฉันให้มันไร้ค่าแค่ปรารถนามาหาเพียงชั่วคราว พอได้สุขสมอารมณ์แล้วก็เลยแค่คนเคยเคยทับเปรยขึ้นเบาๆไม่ได้จริงจังชั่วครั้งชั่วคราวเป็นเครื่องบรรเทาความเหงาเมื่อเธอเหงาใจ ไม่ได้จริงจังชั่วครั้งชั่วคราวได้แค่ชั่วคราวยามเหงา แล้วเธอก็ไป
ครับคุณผู้ชมครับแหม่กลับมาสู่ช่วงนี้ครับแม่กำลังคุยกับเจ๊หน่อยมันๆเลยพี่เต้น โอ้โหไปแอบรักของเจ๊ดูที่นะดูที่นะ อันนี้เนี่ย3,500นะครับเฮ้ยกินเหล้ามากินเลยเดี๋ยวเขาให้ผ่อนได้
นี่เอา
วันละ350ผ่อนได้
เขาเรียกเอาคืนเลยเนี่ย
เอาคืนทันตาเห็นอะ
นี่ 2,500นี่ 3,500
บอกแล้วอย่าให้เปิดก่อนไม่เชื่อ อ่ะ
เรายังคุยกันไม่จบ
ยังไม่จบเลย
เรื่องของอันนี้ผมว่ารสชาติเนี่ยอย่างที่บอก
ครับ เป็นไง
นิดนึงกินแล้วใช่ไหม
โอ้โห
ถ้ารสชาติเนี่ยมันจะไม่เหมือนที่ของสระบุรี
มันคนละแบบอะต้องบอกว่าคนละแบบ
แล้วอย่างสระบุรีเนี่ยแป้งเขาจะ เป็นเหมือนชั้นๆกว่านี้มากกว่านี้
ใช่ใช่ มันหนา
อันนี้แบบบางๆหนากว่า
หนา
อันนี้
อันนี้จะบางกว่าหน่อย
น่าจะเน้นข้างในมากกว่าเน้นไส้ตรงนี้ฮะเน้นไส้
แต่ไส้เยอะใช่ค่ะ
ก็เยอะ
ครับใช่
รสชาติต่างกัน
ถูก
แต่ก็เป็นของฝากได้
ได้ครับอุ้ยอร่อยมาก
ถามนิดหนึ่งพี่หน่อยว่าไอ้ตัวเนี้ยนะกะหรี่ปั๊บเนี่ยไว้เก็บไว้นานมากน้อยขนาดนานเวลาการเก็บ
ของเราจะเก็บได้แค่2 วันนอกจาก 2 วันแล้วก็คือใส่ตู้เย็นนะคะ
อืม ครับ
ค่ะ
แล้วใส่ตู้เย็นนี่ก็ได้เป็นสักอาทิตย์เดือนหนึ่ง
ได้สัก 5 วัน
5 วันได้อยู่แต่ถ้า
อู้หลายวันอยู่นะ
ใส่ตู้เย็นเนี่ยถ้าไว้เป็นเดือนมันถามว่ากินได้ได้แต่มันก็จะรสชาติไม่อร่อยแล้วมันอยู่ในบ้านนี่
ใช่ใช่ไม่อร่อยค่ะแป้งจะแข็งไป
อ๋อผมคิดว่า1กล่องเนี่ยผมจะซื้อว่ามีกล่องหนึ่งกี่ชิ้น
4 ชิ้นค่ะ
สี่ชิ้น
4 ชิ้นเท่าไหร่ครับ
20 บาท
20 บาทผมกะว่า4 ชิ้นผมจะซื้อพี่หน่อยเป็นสัก2 กล่อง
เป็น 8ชิ้น
ผมจะแช่ตู้เย็นไว้ประมาณสัก2 ปีผมกะว่าจะ
อ่า
กินนิดหน่อยนะ
โอ้ยมันนานไปครับ
ของอร่อยอ่ะ
อ๋อเก็บไว้นานๆครับผม
นานๆ มันก็ต้องเก็บนานนะท่านผู้ชมแต่ที่แน่เลยอยากให้ทุกคนเนี่ยให้มารู้จักพี่หน่อยร้านพี่หน่อย
อ่า อ่ะ ใช่
ร้านพี่หน่อยอยู่ตรงไหน
ครับ
อยู่สามแยกทางขึ้นไป แก่นมะ
แก่งมะกรูดก็คืออยู่ที่จังหวัดอุทัย
แก่นมะกรูด
ค่ะ
อำเภอบ้านไร่
อำเภอบ้านไร่
เป็นสามแยก
ค่ะ
ตรงนี้สามแยกเรียกสามแยกอะไรนะแก่งมะกรูด
สามค่ะขึ้นแก่นมะกรูดข้างบน
ขึ้นแก่งมะกรูด
ขึ้นไปแก่นมะกรูดในเมือง
ขึ้นเขา
อ๋อขึ้นเขาแต่นี่คืออยู่ใจกลางเมือง
เลยเนี่ยอยู่ในเมืองเลย
ค่ะอยู่ใน
คือ
ในการอำเภอ
อำเภอ
ตัวอำเภอ
เลย
บ้านไร่
เลยใช่
อำเภอ
อ๋อ มาไม่ยากเบอร์โทร
อ๋อ มาง่ายง่ายง่าย
0 0
0895682553ค่ะ
อ๋อเราโชว์ที่หน้าจอเรียบร้อยแล้วนะครับพี่หน่อย
นี่เลยครับผมครับ
นะหรือว่าใครต้องการจะเป็นของฝากแต่ถ้าอยู่ต่างจังหวัดบอกว่ามัน
อ่ะ
ถ้าส่งอะยาก
ของเรามีเป็น
อืม
ส่งแบบตัวสดก็ได้นะคะให้ไปทอดเอง
อ๋อไปทอดเอา
อ๋อเออ
เออทอดใหม่ๆ
เองเออนี่เขาท่านะส่งแบบสดๆเลย
เออ เออเออสมมติว่าถ้าอย่างสดอ่ะท่านผู้ชมเอาไปทอดเอง
เออใช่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 
อย่างสดนี่จะเก็บนานนะ
ก็ได้เป็นอาทิตย์อะค่ะเป็นอาทิตย์
อ๋อคือในแช่ตู้เย็นก็นาน
โอ้นานกว่าดิ
ใช่ใส่
นานกว่าดิ
กว่า
ตู้เย็นค่ะ
คืออยากจะทานตอนไหนก็
และถ้าฟรีซใช่
เอามาทอดเอง
ค่ะ
อ๋อโอ้เขาท่าอย่างเงี้ยดีเลยเหมือนกับไอ้นี่ไงเหมือนกับของทะเลหมูหมักกั้งกุ้งอะไรอ่ะ
เออ
หมูหมักกุ้งอ่ะ
ไออย่างสด อย่างสดอ่ะก่อนที่จะทอดเนี่ยเรา
อ่า
ทำที่ไหน
ทำที่กลุ่ม
อ่ะทำไมต้องทำที่กลุ่มครับเราทำที่นี่ไม่ได้
เพราะว่ากลุ่มเราคือขออย.ผ่าน GMP เรียบร้อย
อ๋
อ๋
แล้ว
อมัน
อ
มีตราสัญลักษณ์อยู่แล้ว
มาตรฐานเห็น
ค่ะ
อย.
ไหม
ค่ะ
ผ่านยุทธยาเรียบร้อย
ค่ะ
อ่า
ก่อนที่มาอุทัย
ไม่ใช่
ไม่เกี่ยวอะ
ไม่เกี่ยว
ครับอย.
อย.เขาเรียกว่าอาหารและยา
อ๋อองค์การอาหารยา
ไม่ใช่อยุธยา
คือ คุณภาพดีแล้ว
ดีแน่นอนก็คือถือว่า
อ๋อนึกว่าอยุธยา
การันตีว่าของที่ทำที่กลุ่มเนี่ย
ครับ อ่า
ได้มาตรฐาน
ใช่
อ๋อ
นะปลอดภัย
ปลอดภัย
ไร้สารพิษก็คือทำกันที่กลุ่ม
ครับ อืม
นะพอทำเสร็จแล้วก็ใครที่จะเอาไปขายไปจำหน่ายก็ซื้อมาแล้วก็ม
ได้มารับได้
ครับ
ารับมา
เออเออเออ
ค่ะ
เราทำเป็น ถ้าเป็นสดยังไม่ได้ทอดกล่องเท่าไหร่ครับ
ก็ส่งเป็นชิ้นนะคะชิ้นละ3 บาท
อ๋อชิ้นละ3 บาทคือแล้วแต่
ค่ะไปทอดขาย
อ๋อ
เราจะกี่ชิ้นก็ได้
ชิ้น3 บาท
ค่ะ
อ๋อชิ้นละ3 บาทนี่สัก100 ชิ้นก็300
300เองแล้วสมมติ
เออมันไม่แพงด้วย
ใส่กล่องส่งไปรษณีย์บูดไหม
บูดดิแค่วันแรกก็บูดแล้ว
ได้เราต้องแช่ตู้ค่ะเพราะเราไม่ได้ใส่สารกันบูดอะไรเลย
เหรอ อ๋อ ต้องแช่ต้องใส่ตู้เหรอ
ต้องอยู่ในความเย็นใช่
ตู้เสื้อผ้าได้ไหมไม่ได้
อ่า
ตู้อะไรตู้อะไรตู้น้ำแข็งเหรอ
อืม
ตู้เย็นตู้แช่
ตู้เย็นได้เนาะ
ค่ะ
ตู้แช่ที่อยู่เดี๋ยวคุณแตงหนึ่งผมจะส่งคุณแตงหนึ่งไปพร้อมเลย
ไปไหนฮะ
ตู้แช่ที่อยู่ตรงตามศาลาวัดน่ะ
อ๋อตู้ห้องเย็นน่ะ
ตัวห้องเย็นอ่ะ
โอ้งี้ดีเลยเย็นเลยเวลาไปถึงไหนไอ้อันนั้นมันคนตายแล้วครับผม
นะ เอาเหรอเอาไม่ใช่เหรอ
อันนั้นเขาเรียกห้องเย็นแล้วครับ
ครับ
ฮะ
แต่
โรงเย็นนั่นแหละ
อาหารที่เรามาวันนี้
จ้ะ
ผมบอกนะผมทานไปด้วยเนี่ย
เป็นไงฮะ
มันมีความนุ่มแล้วก็ใช้ กินกาแฟได้
ได้
น้ำชากาแฟ
อ๋อ
ค่ะ
ส่งเป็นของขวัญอย่างที่ว่าคือสามารถส่งได้แต่เก็บได้ไม่นานเพราะว่าเราปลอดสารพิษ
ใช่ใช่ใช่ไม่ได้ ครับ
ได้แล้วแป้งเราจะบางไงยิ่งกินแบบทอดใหม่ๆมันจะกรอบ
ต่างๆ
ใช่ใช่
พี่หน่อยรับสอนข้างนอกไหมถ้าสมมติมีกลุ่มคนที่เขาชมรายการอยู่เนี่ยเขาอยากจะรู้ว่า
อ่ะ ครับ
เอ๊ะทำยังไงทำยากไหมอยากจะมา
เออ
อ๋อ
เรียนรู้
แต่ตอนนี้ยังไม่ได้เปิดสอนเพราะว่าทางสมาชิกเขาจะให้เปิดเป็นแฟรนไชส์คือรับของเรา
ทำยังไง
อืม
ไปขายเงี้ยค่ะรับตัวสดเราไปทอดแล้วไปตั้งราคา
อ๋อ
อ๋
เอง
ตอนนี้
อ
มีคนรับไปเยอะไหม
ก็มีในที่จังหวัดในตัวจังหวัดนี้ค่ะส่งประจำอยู่
แต่อย่างต่างจังหวัดนี่ยังไม่มี
ยังไม่มีมีคนสอบถามมาเยอะค่ะแต่ว่าไม่กล้าส่งอะ
ครับ
อ๋อ
ยังห่วงคุณภาพของขนมอยู่
อ๋อคือนี่คือเรื่องราวของขนมจริงๆที่ยัง พี่หน่อยของเราเนี่ย
ครับ
ต้องการคงคุณภาพของอาหารเนี่ยให้มันสดใหม่อยู่เสมอ
ใช่ ใช่ใช่ใช่
ไม่อยากให้มันไปถึงผู้บริโภคแล้วเนี่ย
ครับ
มันเกิด บูดเน่าเสียหรือเป็นสารขึ้นมา
โอ้โอ้ ครับ
ก็เลยต้องการให้มันอยู่
อืม
คงที่
อืม
แน่ๆเลยนะท่านผู้ชมที่มาชมรายการอยู่เนี่ยอยากจะมาลองลิ้มชิมรสนะรายการโอท็อปของเราเนี่ยมี
ครับ อ่ะ
ของอร่อยๆให้มากมายเลย
เยอะเลย
นะ ขอให้ท่านมาถึงจุดที่นี่เลยตรงสามแยกนี่แหละมาอำเภอบ้านไร่ถามเขาว่ายังไงบ้างสมมติเขามาบ้านไร่แล้วต้องถามว่าไงถึงจะรู้จักคนที่นี่
ครับ ถูกต้อง ครับ
พี่หน่อยกะหรี่ปั๊บงาดำค่ะส่วนมากคนแถวนี้จะรู้
อ๋อคือบอกว่ามาหาพี่หน่อยกะหรี่พับ
รู้จัก อ่า
ปั๊บ
รู้จัก
เดี๋ยว
กะหรี่ปั๊บงาดำฮะ
สงสัยยุคคำหนึ่งว่า
ใช่ฮะ
ปั๊บปั๊บกับพับเนี่ยมันอะไรเขาเรียกยังไง
พับกับพับเนี่ยมันต่างกันยังไง
ปั๊บปั๊บก็เหมือนพับ
กะหรี่ปั๊บกะหรี่พับ
ค่ะค่ะ
นะเขาก็เลยเรียกกะหรี่ปั๊บอย่างนี้ใช่ไหมอ่ะเอา
คล้ายกัน ค่ะ
อืมครับ
งี้ นั้นเวลาเนี่ยใกล้หมดเวลากันจริงๆแล้วคุณเต็งหนึ่ง
อ่ะ จ้า
นะวันนี้ต้องขอบคุณทางรายการขอบคุณผู้สนับสนุนรายการด้วยแล้วก็ขอบคุณ
ครับ
พี่หน่อยของเรานะครับที่ได้นำเสนอสิ่งดีๆอาหารอร่อยๆที่เรามานำเสนอให้ในวันนี้
พี่หน่อยด้วยใช่ ครับ
ท่านใดสนใจ
อ่ะ
อยากจะมาลองลิ้มชิมรส
ครับ
มาที่อำเภอบ้านไร่จังหวัดอุทัยธานีท่านจะได้กินของอร่อยแน่นอน
ถูกต้อง โอ้โหสดๆเลย
โดย พี่หน่อยของเรา
ครับผม
มีอะไรฝากไหม
ก็ไม่มีอะไรครับอยากจะบอกว่า วันนี้ฮะอยากจะบอกว่าสิ่งดีๆครับนะฮะอยู่ที่อำเภอบ้านไร่เนี่ยของดีเยอะแยะเลยนะถ้าผ่านไปผ่านมาแถวเนี้ยครับ
ปามา
ผ่านไปผ่านมาแวะกันได้
แวะได้
นะครับนะที่หน่อยกะหรี่ปั๊บงาดำครับ
ครับ ครับผมวันนี้ต้องขอบคุณพี่หน่อยเป็นอย่างยิ่งนะครับเวลาหมดเวลาจริงๆพบกันครั้งหน้านะวันนี้ต้องขอบคุณครับพี่หน่อยครับสวัสดีครับ
ครับผม อ่า ใช่ ครับ ขอบคุณพี่หน่อยด้วยครับผมขอบคุณด้วยครับนะฮะน่ารัก
และขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่ชมรายการอยู่ในครั้งนี้
ใช่
ผมไปกันก่อนกับคุณเต็งหนึ่งเดี๋ยวต้องไปที่ไหนต่อยังไม่รู้ยังไม่ทราบครั้งหน้าเจอเรากันอีก
ครับ อ่ะ แน่นอนครับ
ครับผมวันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับสวัสดีครับบ๊ายบายคร
สวัสดีครับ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 บ๊ายบายับายบาย
บสวัสดีครับสวัสดี
ขอบคุณครับครับต้องลองชิมสักนิดนึงฮะยอดมากเลย
แม้ว่าเราจะห่างกัน แม้ว่ามันจะห่างไกล แต่ใจฉันยังใกล้เธอ แม้ว่ามันจะอีกนาน กว่าที่เราจะพบเจอ ฉันก็รักเธอ อยู่เหมือนเดิม แต่ที่กลัวกลัวเธอจะเปลี่ยนไป เอาหัวใจไปให้เขาคนอื่น ถ้าหากเป็นจริง ตัวฉันต้องกล้ำกลืน ไม่อาจจะฝืน ให้ไม่ร้องไห้ออกมา อย่าเปลี่ยนแปลงไปแค่เพราะเรานั้นไกลกัน อย่าเปลี่ยนความผูกพันที่เรามี อย่าเปลี่ยนวันคืนที่เราเคยมี ก็บอกฉันทีว่าเธอยังรักกัน แต่ที่กลัวกลัวเธอจะเปลี่ยนไป เอาหัวใจ ไปให้เขาคนอื่น ถ้าหากเป็นจริง ตัวฉันต้องกล้ำกลืนไม่อาจจะฝืนให้ไม่ร้องไห้ออกมา อย่าเปลี่ยนแปลงไป แค่เพราะเรานั้นไกลกัน อย่าเปลี่ยนความผูกพันที่เรามี อย่าเปลี่ยนวันคืนที่เราเคยมี ก็บอกฉันทีว่าเธอยังรักกัน อย่าเปลี่ยนแปลงไป แค่เพราะเรานั้นไกลกัน อย่าเปลี่ยนความผูกพันที่เรามี อย่าเปลี่ยนวันคืนที่เราเคยมี ก็บอกฉันทีว่าเธอยังรักกัน